สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man นะครับ ก็ เผอิญว่ามันมีตัวใหม่เข้ามานะครับก็คือ เจ้าตัวโจเซ่ร่างปีศาจนะครับส่วนตัวดำเนี่ยจะเป็น วอดด็อกแมนนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้านะวอดด็อกแมนจะเข้าวันที่1นะครับ วันนี้ผมอัดวันที่30นะ ก็30มิถุนายนนะ นะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยมันจะเข้าวันที่1กคนะครับผม ก็ ผมขอข้ามนะวอดด็อกแมนผมจะไม่สุ่มนะครับ ขอข้ามไปก่อน นะ ก็ผมงงมากเลยคือเมื่อวานอะวันที่29นะครับมันเกมมันปิดปรับปรุงเซิร์ฟไป แล้วมันมีตัวใหม่เข้ามาครับก็คือไอ้โจเซ่ร่างปีศาจนี่แหละคืออยู่ดีๆแม่งเอาเข้ามาเฉยเลยเว้ยผมงงมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคือมันเข้ามาแล้วนะครับโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยนะครับ แต่ว่า ในตู้ มันยังไม่มีนะครับโจเซ่ร่างปีศาจนี่มันจะอยู่ในตู้ตัวแดงตู้ตัวแดงแบบตัวพิเศษอะนะครับเนี่ย คือในตู้เขายังไม่เอาเข้านะ ครับเขายังไม่เอาเข้าแต่ว่าผมเห็นแอดมินเพจ One Punch Man อ่ะเขาได้แจ้งแล้วว่า เดี๋ยวจะเอาเข้าในภายหลังสำหรับ รูปที่มันจะขึ้นอยู่ในตู้อ่ะเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าในภายหลังนะครับแต่ถ้าถามว่า สุ่มได้เลยไหมสุ่มได้เลยนะครับสุ่มได้เลยแล้วก็ใน อะไรนะใน figure เนี่ย มีแล้วนะครับมีนี่โจเซ่ร่างปีศาจนะครับเนี่ยที่ผมจิ้มอยู่เนี่ย ก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวนี้กันนะ คือผมงงมากเลยอ่ะคือถ้าเป็นเซิร์ฟจีนอ่ะ เซิร์ฟจีนไอ้เจ้าโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยมันจะเข้าพร้อมปู่บอมนะครับ มันจะเข้าพร้อมปู่บอมซึ่ง ผมกลัวมากเลยว่าแบบหลังไอ้เจ้าตัวหมาเนี่ยไอ้เจ้าตัวหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาจะเอาปู่บอมเข้ามา เขาจะข้ามทัตสึมากิร่างสองอันนี้คือแบบ คือถ้าทำแบบนั้นนี่คือเหี้ยมากนะผมพูดนะว่าเหี้ยมากนะครับ <laughs> ขอใช้คำนี้เลย นะครับแล้วก็ ใครที่ทันบ้างครับ มันจะมีบั๊กมั้งรู้สึกเหมือนมันจะเป็นบั๊กอ่ะ มันมีรูปร่างปู่บอมมาให้ดูแล้วอ่ะ รูปร่างปู่บอมที่มันจะอยู่ในไอเนี่ยครับเนี่ย ที่มันจะอยู่ในเนี้ย เนี่ยนะครับ คือมันมีภาพหลุดออกมานะครับคือไม่ใช่ภาพหลุดหรอกเหมือนมันเป็นบั๊กอ่ะ เป็นรูปร่างของปู่บอมนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือน GM เขาเอาออกไปแล้วนะครับไม่มีแล้วนะ รูปร่างปู่บอมไม่น่าจะมีแล้วนะไม่มีแล้วด้วย นะครับเขาออกไปแล้ว นี่แต่ว่ารูปร่างของโจเซ่ร่างปีศาจนี่นะครับ มาแล้ว ผมก็งงเหมือนกันว่า เขาเอาเข้าในรูปร่าง ใช่ไหม เขาเอาเข้าในตู้ figure เขาเอาเข้าในภาพตรงนี้ แล้วทำไมเขาถึงไม่เอารูปภาพของโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ย เข้ามาให้เราดูในตู้วะ <laughs> ทำไมเขาไม่เอาเข้าทีเดียวอะงงอะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะ นะครับเราจะมาสุ่มกันนะครับสำหรับ โจเซ่นะครับร่างปีศาจผมมีอยู่320ใบ ผมก็ดองตั๋วแดงมาเพื่อการนี้แหละ นะครับเพื่อจะมาสุ่มลุ้นในเจ้าตัวโจเซ่นี่แหละ แต่ว่า ผมขอไม่สุ่มหมด320นะ ผมจะเหลือเศษไว้สัก100ใบเพราะอะไรครับ ผมกลัวว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยมันจะมีแบบการันตีโจเซ่ร่างปีศาจอ่ะ แต่ถ้าถามของเซิร์ฟจีนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของเซิร์ฟจีนมันจะไม่มีการันตีโจเซ่ร่างปีศาจมาให้เราสุ่มนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ เล่นเซิร์ฟจีนอ่ะก็แบบตามข่าวสารเฉยๆนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะครับผมขอเหลือไว้100ใบนะ ขอเหลือไว้100ใบแต่ว่าถ้าผมแบบอยากเปิดหมดก็อีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับโอเค พูดมาเยอะแล้วครับ ขอสุ่มเลยนะครับ10ครั้งแรกโจเซ่ร่างปีศาจ ผมไม่ได้สุ่มตู้ตัวแดงนานมากเลยอ่ะโอ้โหสีม่วงมา ปีศาจใต้ดินครับ
我々は数が増えすぎた。
<laughs> จะบ้าตาย อะไรกันเนี่ย ต่อเลยแล้วกัน โอ้โหม่วงแม่งรัวๆเลย อันนี้น่าจะเป็นสเน็กนะครับ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
โอ้โหม่วง2ตัว อันนี้คอมบู infinity ไป
俺は外からここに来たんだ。
มาเล่นทายตัวละครนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เปิดนานมากนะไอ้ตู้ตัวแดงเนี่ยคือดองยาวๆเลยเว้ยเปิดแต่ตัวดำนะครับกับตัวเหลือง
今日は歌手として
หน้ากากหวานเหรอ
新曲の宣伝。
เฮ้ยทำไมม่วงมันมารัวๆเลยวะ
中でも私は過去最高傑。
โอ้โหมาแล้ว <laughs> ขอร่างปีศาจ ไม่เอาร่างนี้เฮ้ย ออกจากคุกเพื่อมาเจอแก <laughs> เอ้ย มึงไม่ต้องมาเจอกู โอ้โหมึงอีกแล้ว
S 級
ทำไมผมได้แต่ไอ้ภูริซันเดอร์วะ
プリ
บ่อยเกิน เปิดตัวเหลืองก็ได้แต่แม่งเนี่ยโอ้โหเอ้ย กูท้อเลยว่ะ โอ้โหตายห่า จะบ้าตาย คือตัวอื่นกูจะไม่โกรธเลยนะ ภูริซันเดอร์นี่หลอกหลอนผมจังเลย โอ้โหแล้วทำไมม่วงมันเยอะขนาดนี้ เจ้าหน่อไม้ติงเกอร์ครับ
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
โอ้โห จะมาไหมเนี่ยไอโจเซ่ปีศาจเนี่ย ผมว่าผมไม่ได้เปิดหมดแน่เลยว่ะ300กว่าใบเนี่ย คันไม้คันมือครับ ยุงครับ
来なさいあんたたち。
ยุงร่างแรก
ダメ。
โอ้โห ตายชักอย่างนี้ตายชักบอกเลยว่าตายชัก โอ้
俺は外からここに来たんだ。
คอมบุมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย แล้วก็ไม่สนว่าแกเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้เฮ้ย เดี๋ยวนะ โซนิกปะ ไอ้คำพูดแปลกๆผมกลัวจะเป็นโซนิก
風神
นั่นไง โอ้ย <laughs> ไอ้พวกตัวละครคำพูดแปลกๆอ่ะ ไอ้พวกคำพูดแปลกๆอ่ะส่วนมากแม่งจะเป็นโซนิกเว้ย เอ้ย อุตส่าห์ดีใจเลยว่าโจเซ่มาแล้วโจเซ่ปีศาจปะโถ เอ้ยอะไรกันเนี่ย กะโหลกของฉันมันชื่ออะไรวะตัวนี้ไอ้แฮมเมอร์เฮดปะ
なぜ働かなければいけないのか。
นะครับ โอ้โหมันไม่ออกว่ะ เฮ้ยแต่ SSR ออกมาติดๆเลยนะค่อนข้างที่จะถี่ แต่ว่าก็ตัวไม่ได้จำเป็นเลย แชมป์ในวันนี้แสดงถึงความอันนี้น่าจะเป็นบาคุซันป่ะครับ
今日の優勝にこそ
เอ้ย
意味が生まれるのだ。
บาคุซันแต่ว่าทำไม เขาใช้ชื่อว่าซันซึกิวะก็คือตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวในอนาคตมันจะเอาบาคุซันตัวเนี้ย ไปทำเป็นระดับ SSR บวกได้นะครับแต่ว่าจะเป็นร่างปีศาจผมเห็นเซิร์ฟจีนใช่ไหม ได้มาแล้วนะครับผมยังไม่มีนะครับตัวนี้ สำหรับผมเป็นตัวใหม่นะครับ โอ้แต่ผมอยากได้ โจเซ่ปีศาจอะโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่อยากถูกฆ่าแล้วเราก็ นี่อะไรแล้ววะจำไม่ได้ละ ผู้สงสารทะเล คุ้นๆอยู่ โอ้โหแม่งไม่ออกว่ะ เฮ้ย ขอสีเหลืองมาก่อน โอ้โหใครกล้าขยับตัว จะหาเป็นจุน
行くか。噂の正体つか。
บูไฟเหรอ โอ้โห ขอร้องละบาคุซันลูกพ่อเอ้ยไม่ใช่โจเซ่ปีศาจ บาคุซันบาคุซันบ้าอะไรเรา เฮ้ยบาคุซันมาจริง <laughs> พูดถึงบาคุซันบาคุซันมาเลยอะไรเนี่ย
今日の優勝にこそ意味が生まれるのだ。
โอ้ยมันก็เอาฮาเนาะ แม่งเอ้ย ผมพูดถึงบาคุซันแม่งออกเลยเว้ย ไม่เอา พอแล้ว เอาโจเซ่ โอ้โหม่วงมาแต่ไกลเลยว่ะ ม่วงมาแต่ไกล
そんな殺気に気づかぬと思う。
เออัง ไปปั้นสัก200ดาว จะมาทีขนาดนี้ เฮ้ยโจเซ่ไปไหนเนี่ย มีปะเนี่ย เฮ้ยแต่มันมีคนเปิดได้นะ มันมีคนเปิดได้แล้วนะครับ
来なさいあんたたち。溜め込んだ
โอ้โหตอนนี้สีเหลืองคือไม่ออกเลยครับ
早く試合。
เดี๋ยวสักครู่ได้ไหม เดี๋ยวผมขอลองไปดูใน ไอ้นี่ก่อนนะครับว่ามันมีคนเปิดได้ยังโอ้โหมีแต่ผมเปิดอยู่คนเดียวเลยเนี่ย โซนิกเอ้ยไม่ของผมนี่หว่าเอ้ยโอ้โหผมเปิดอยู่คนเดียวเลย มีคนเปิดได้โจเซ่ยังวะเนี่ย ไม่มีผมว่าเขาน่าจะตามหากันนะวัคซีนแมนครับ โอ้โห อาชูล่าคาบุโตะไม่มีเลยว่ะ ยังไม่มีใครเปิดได้โจเซ่นะครับโจเซ่ปีศาจราชาใต้ดิน ราชาใต้ดินซุปเปอร์ดาร์กไซด์โอ้โหพริซันเดอร์วัคซีนแมนแซงท็อปมาสเตอร์ ไม่มีเลยอ่ะไม่มีใครเปิดได้โจเซ่เลยเกลเลียวกันซุปวัคซีนแมนเฮ้ย อาชูราคาบุโตะดาร์กไซด์เอ้าไม่มีใครเปิดได้เลยครับ โจเซ่ปีศาจ หรือผมต้องเปลี่ยนสายวะ สาย3มา ต่อกันครับมาต่อกัน เฮ้ย เจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะ อะไรวะ
地上人ども、
โอ้โหวราชาใต้ดิน
我は地底王。
โอ้โหแม่งเอ้ย คือโอกาสมันค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า มันต้องมาลุ้นกับ ไอ้ตัวพวกนี้เยอะนะครับแล้วประเด็นคือรูปแม่งก็ไม่ยอมขึ้นมาสักทีนะใช่ไหมต้องรอรูปมันเข้ามาเนี่ย แต่มันมีคนเปิดได้แล้วนะครับโจเซ่ปีศาจ แล้วก็ แอดมินเพจ One Punchman ก็บอกแล้วว่า สามารถสุ่มได้เลยนะครับ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ก็ นั่นแหละเกลือ นะครับ โหยากมากเลยนะเนี่ยต้องมาสุ่มให้มันได้เนี่ยยากนะเว้ย ค่อนข้างยากนะ
獣王はいかなる相手でも決し。
ว่าผมไม่ได้หรอกเอาจริง ไม่น่าจะได้ครับ น่าจะ ได้อะมือยังไงก็ไม่ได้
獣王はいかなる相手でも決し。
มันออกยากครับมันออกยาก SSR ในตู้ตั้งกี่ตัวโหแล้วต้อง มาสุ่มให้แม่งได้โจเซ่อะโอ้โหแม่งคือโคตรดวงนะเว้ย โอเคครับ
中でも私は過去最高傑作。
โอ้โหนี่ไง นี่ไงมาแล้ว กูขอร่างปีศาจ กูขอร่างปีศาจ ไม่เอาร่างแรก เอาร่างสองร่างปีศาจสีเหลืองมา สีเหลืองมาโอ้โหสีม่วงสเน็กมาอีกแล้ว
俺のような立派なヒーローを目指せ。
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย สีเหลืองมา โอ้โห อยากจะเริ่มการแข่งขันแล้วอะไรเนี่ยบากุซันนะ อ๋อลินลิน ผมพูดถึงการแข่งขันนี่ผมไปบากุซันตลอดเลย มา โอ้โหม่วงมารัวฉันเป็นผลงานชิ้นเอก
中でも私は過去最高傑作。
โอ้ยมันมารัวๆนะแต่มึงนี่ มึงเป็นร่างแรกไง เอา100 ใบแล้วเหรอ เปิดให้หมดเลยดีปะแม่งเพลินว่ะ ยังไงดีวะ ต่อ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ฉันยังต้องเรียนพิเศษอีกโอ้โหจักรพรรดิเด็ก โอ้จักรพรรดิเด็กครับทุกคน ผมขอพอแล้วได้ไหม โอ้รัวแขนโอลมาน
また1位の人来てないんだ。会いたかったのに。
ถ้าเป็นช่วงแรกๆที่เล่นเกมผมจะดีใจมากเลยแต่ว่า ไม่เอาแล้ว เปิดไม่ให้หมดไปเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ เปิดไม่ให้หมดไปเลย320ใบที่มีเนี่ย
我々は数が増えすぎた。
เปิดไม่ให้หมดไปเลย วัดกันไปเลย เอาดิ
行くか。
บอกแล้วอย่าให้ผมติดลม
噂の尻尾を
ตอนแรกกะจะเหลือเศษไว้สัก100ไม่อะเปิดไม่ให้หมดเลย เปิดไม่ให้หมดไปเลย เหลือไว้ทำไม เหลือไว้ทำไม
そんな殺気に気づかぬと思うか。
โอ้โหไม่ใช่ว่า สิ้นเดือนรอบหน้ามันเป็นการันตี โจเซ่นะโอ้โห ผมแย่เลยนะ <laughs> ผมท้อนะถ้าสิ้นเดือนหน้ามันเป็นการันตีโจเซ่เนี่ย โอ้โหแล้วไม่ออกว่ะ
来なさい、あんたたち。ダメ。
โอ้โหไม่ออกครับ ตายชักแล้วกูทีนี้ ผมอาจจะเป็นคนแรกที่ได้ของเซิร์ฟนะถ้าผมเปิดได้นะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ย
俺のような立派なヒーローを目指
มันไม่ออก มันไม่ออก จิ้มรัวๆ ไป
ヒーローとやらを殲滅すれば地上は。
โอ้ราชันนั่นฟ้ามาทำไมเปลี่ยนสายอีกดีกว่า เปลี่ยนสายอีกดีกว่า กลับมาสาย2เหมือนเดิมเฮ้ยไปสายแรกไปสายแรกเมื่อกี้สายแรกมันเต็ม มาลองสายแรกดู มาเราอยู่ครบทุกสายแล้ว1 2 3ตอนนี้ มันก็ไม่ออกอยู่ดีโอ้โห ไอ้เหี้ยโจเซ่มาอีกแล้วทุกคนแต่มันเป็นร่างแรก
中でも私は過去最高傑作。
โอ้โจซีครับหรือโจเซ่นะขอเรียกโจเซ่แล้วกัน โอ้โหไม่ออกว่ะ ร่างปีศาจขอสีเหลืองร่างปีศาจ โอ้โห จิตสังหารนี่เออังเปล่าวะ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
ไม่ออกว่ะจริงจังเลยเปิดอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งเซิร์ฟเนี่ย
ったものは必ず消すのが我。
ทั้งเซิร์ฟเปิดอยู่คนเดียวเนี่ยมา3ครั้งสุดท้ายครับ10 โลครับ ไปเฮ้ยโลแรกยังไงครั้งสุดท้าย มันทอง
おう、先手必勝。
ไม่ออกว่ะ โอ้สีเหลืองไม่แม้แต่สีเหลืองอะไม่มาให้ผมเลย โอ้โหอย่างเกลือครับ320ใบวันนี้
喜んで。
นักมายากล10ครั้งสุดท้ายครับ หมดแล้ว ว้าย โอ้โหหมูใต้ดิน
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
อ๋อนักแข่งด้านฟ้า โอเคนะครับอย่างเกลือเลย320ใบวันนี้ <laughs> แม่งไม่ออก เอ้ย ไม่ออกไม่ออก ซื้อสักอีก10ใบดิมาลองดู10ใบเท่าไหร่วะโอ้โห 2,200 ไม่ซื้อดีกว่า ซื้อตัวดำโชว์ดีกว่า มา ซื้อตัวดำโชว์ <laughs> โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้ว่ะ คือโอกาสมันยากมากนะครับต้องมาลุ้นให้แม่งได้เนี่ยนะครับ ก็ใครที่สุ่มได้แล้วก็บอกกันด้วยนะเผื่อ ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วเอ้ยผมสุ่มได้โจเซ่ นะครับก็ยินดีด้วยนะดวงดีมากนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ